ทุกความสำเร็จไม่มีคำว่าง่าย เรื่องราวของเด็กสาวน้อยน่ารักที่โหยหาความรักจากแม่เพราะถูกทิ้งเอาไว้กับพ่อตั้งแต่ยังแบบเบาะแต่โชคชะตาก็เหมือนจะเล่นตลกกับแม่หนูน้อยเพราะเธอก็มาเจอเจ้าหมาจรจัดที่ดูท่าทางแล้วโคตรจะเหมือนสดๆแม่หนูน้อยก็เลยเก็บมันมาเลี้ยงทั้งๆที่มีแต่คนห้ามเต็มไปหมดไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคนอ้าวเป็นหมาจรจัดมันผิดตรงไหนวะแล้วเรื่องราวของแม่หนูน้อยกับเจ้าหมาจรจัดที่ต้องฝ่าฟันกับปัญหาโลกแตกจะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี
ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ
วินดิกซี่เพื่อนแท้พันตูบ
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยว ที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่หนูน้อยคนนี้ เธอมีชื่อว่าโอปอ เรียกสั้นๆว่าปอ เธอเป็นเด็กที่สงสัย ฉลาด และซุกซนตามภาษาเด็กทั่วไป แต่น้องปอก็ไม่ค่อยจะมีความสุข เพราะว่าเพิ่งจะย้ายมาอยู่หมู่บ้านซอกราวแห่งนี้ ก็เลยไม่มีเพื่อน และไม่มีคนรู้จักน้องเลยสักคน และที่น้องปอต้องย้ายบ้านบ่อยๆ เพราะว่าพ่อของเธอมีอาชีพเป็นบาทหลวง ที่ต้องเดินทางไปโบสถ์ต่างๆ ตามแต่ที่คริสตจักรจะสั่งมาเออสั่งให้ไปที่ไหนก็ต้องไปไม่เรื่องมาก น้องปอก็เลยต้องเซ็งเนื่องจากไม่รู้จะเล่นกับใคร ก็เลยต้องมาป้วนเปี้ยนตามโบสถ์เพราะคนส่วนใหญ่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ และในขณะที่ท่านพ่อกำลังเทศนาตามหน้าที่ น้องปอก็อธิษฐานว่าอยากจะเจอกับแม่ที่ไม่เคยเห็นหน้าเลยสักครั้ง เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่น้องปอพอจะทำได้ เออดีกว่าไม่ทำอะไรเลย วันต่อมาน้องปอก็ตะโกนปลุกพ่อแต่เช้า และบอกว่ากำลังคั้นน้ำส้มให้พ่อกินถ้าไม่กินจะไม่ทำให้แล้วนะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากท่านพ่อ เพราะท่านพ่อออกไปทำงานตั้งแต่ไก่ยังไม่ตื่น แต่น้องปอก็เหลือบมาเห็นโน้ตที่พ่อทิ้งเอาไว้ ว่าให้ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งที่ร้านสะดวกซื้อเพราะพ่อบอกให้มีเวลาเลยลูกรัก น้องปอก็เลยปั่นจักรยานมาที่ร้านสะดวกซื้อที่มีชื่อว่าวินดิกซี่ แต่น้องปอก็ไม่รีบซื้อรีบกลับ และเดินทอดน่องเพราะไม่มีอะไรทำซึ่งเธอก็สังเกตไปเห็นว่าตอนนี้ในร้านกำลังวุ่นวาย เนื่องจากมีหมาจรจัดตัวหนึ่งหลุดเข้ามา แล้ววิ่งหนีพนักงานร้านสะดวกซื้อ เพราะมันกลัวจะโดนจับไปทำลูกชิ้น ซึ่งมันก็ทำให้ร้านแห่งนี้ต้องเละตุ้มเป๊ะและมั่วไอตัวไอลุงตุงนางไปหมดแม่งเข้ามาพังร้านชัดๆ น้องปอที่เห็นก็กลัวว่าหมาตัวนี้จะถูกจับส่งไปให้เทศกิจ เธอก็เลยม้วนนิ่ม และบอกว่านี่เป็นหมาของหนูเอง อย่าจับมันส่งไปให้เทศกิจเลยนะหนูขอโทษ แต่ลุงก็เลยบอกว่าถ้าหนูเป็นเจ้าของจริง ลองเรียกชื่อมันให้เข้าไปหาซิน้องปอก็เลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเพราะไม่รู้ว่าเจ้าหมาตัวนี้ชื่ออะไร เธอก็เลยเรียกมันแบบโคตรมั่วว่าเจ้าวินดิกซี่ ก็คือชื่อร้านค้านี้นั่นแหละ แต่เจ้าหมาตัวนี้ก็โคตรเมินและเดินเข้ามาหาน้องปอ อย่างกับว่ามันชื่อนี้จริงๆนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้น้องปอโดนด่าเป็นชุดว่าปล่อยให้หมามาก่อความวุ่นวายแบบนี้ได้ยังไง แต่ก็ไม่ได้ถูกเรียกค่าเสียหาย หรือทำอะไรนอกจากการด่า น้องปอกับเจ้าหมาหน้าเมินก็เลยออกมาจากร้านได้แบบโคตรชิลทั้งๆที่ร้านโคตรจะเละซะขนาดนั้น และอีกสักพักน้องปอก็มาหาท่านพ่อและถามท่านพ่อว่าหนูขอเลี้ยงหมาจะได้ไหมพ่อก็บอกว่าบ่ได้เพราะเราไม่มีพื้นที่ที่จะเลี้ยงหมาแต่บ้านที่เราอยู่ตอนนี้ก็ไม่ใช่บ้านเราแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรมากจู่ๆเจ้าหมาหน้ามึนก็เข้ามาในบ้านและยืนสองขาเพื่อเลียหน้าของท่านพ่อซะอย่างนั้นเออจะเลียให้ล้มเลยซึ่งท่านพ่อที่เหมือนจะโดนมัดมือชกและทนกับการอ้อนของลูกสาวไม่ไหวก็เลยบอกว่าเราจะไม่เลี้ยงหมาแต่จะให้มันอาศัยอยู่ได้จนกว่าจะมีคนมารับเลี้ยงเจ้าหมาตัวนี้เออแต่อันดับแรกต้องพามันไปอาบน้ำก่อนนะเพราะมันเหม็นอย่างกับหนูตายแม่งไม่รู้ไปคุกอะไรมาน้องปอก็ดีอกดีใจเธอก็เลยพาเจ้าวินดิกซี่เรียกสั้นๆว่าดิกซี่มาอาบน้ำอาบท่าตามที่พ่อสั่งเพราะมันเหม็นจริงๆแต่ในขณะที่กำลังอาบน้ำจู่ๆตาแก่คนนี้ที่ชื่ออัลเฟรดก็มาบ่นด่าว่าน้องปอเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหมาหน้ามึนเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านที่เป็นคนอนุเคราะห์ให้น้องปอและบาทหลวงพักเพราะสามารถเอาตังค่าเช่าในส่วนนี้มาหักภาษีได้ในนามของโบสถ์อ้าวก็นึกว่าให้พักเพราะมีจิตศรัทธาพ่อก็เลยเข้ามาคุยกับตาแก่ว่าเขาไม่ได้อยากจะเลี้ยงเจ้าหมาตัวนี้แค่ให้มันพักพิงแป๊บเดียวเดี๋ยวจะรีบหาบ้านให้มันแน่นอนเออเร็วๆนั้นเดี๋ยวมันกัดแมวกูและในคืนนั้นน้องปอก็จ้อกับเจ้าหมาหน้ามึนแบบไม่หยุดไม่ยั้งซึ่งไอ้เจ้าหมาหน้ามึนก็ไม่มีทีท่าว่าจะเบื่อหน่ายเหมือนกับว่าเป็นผู้ฟังที่ดีเออความจริงแล้วกูโคตรจะเบื่ออ้าวก็นึกว่าชอบฟังและพอถึงตอนเช้าน้องปอก็ล้างหน้าแปรงฟันให้กับเจ้าดิกซี่เหมือนกับว่ามันเป็นลูกน้อยที่เธอต้องดูแลและพอตอนสายๆท่านพ่อก็พาน้องปอมาติดประกาศตามหาบ้านให้เจ้าหมาเพราะถ้าขืนยังเลี้ยงต่อไปจะต้องโดนไล่ออกจากบ้านแน่ๆแต่พอกลับมาถึงบ้านก็พบว่าตอนนี้บ้านโคตรจะเละตุ้มเป๊ะเพราะเจ้าดิกซี่มาค้นรื้อข้าวของเนื่องจากมันเครียดที่โดนขังไว้ในบ้านก็เลยหาอะไรทำแก้เซ็งสักหน่อยเออจะโดนไล่ออกจากบ้านก็เพราะแบบนี้แหละแต่ถึงท่านพ่อจะพาน้องปอออกไปติดประกาศตามหาบ้านให้เจ้าดิกซี่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเพราะน้องปอก็แอบมาดึงประกาศออกจนหมดเนื่องจากกลัวว่าจะมีคนเอาเจ้าดิกซี่ไปเลี้ยงทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเธอก็เลี้ยงเจ้าดิกซี่ไม่ได้เออยังไงกูก็จะเลี้ยงจากนั้นเด็กสาวกับหมาขี้ดื้อก็พากันล้อเล่นไปทั่วหมู่บ้านแต่เจ้าดิกซี่มันก็หยุดวิ่งแล้วมาส่องดูปลอกคอหมาที่ห้อยตองแดงอยู่ในร้านขายอาหารสัตว์น้องปอก็เลยคิดว่าเจ้าดิกซี่อยากจะได้เธอก็เลยเข้ามาในร้านจนได้มาเจอคนดูแลร้านที่ชื่อโอทิสน้องปอก็เลยบอกว่าเธออยากจะได้ปลอกคอหมาสีแดงแต่ก็ไม่มีตังค์เลยสักบาทเธอก็เลยยื่นข้อเสนอว่าจะมาช่วยบักโอทิสทำงานที่ร้านเพื่อแลกกับปลอกคอหมาสีแดงอันนี้แต่บักโอทิสก็ไม่โอเคแล้วบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะได้พนักงานเพิ่มแต่น้องปอก็ไม่ได้สนใจที่บักโอทิสพูดแล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะมาทำงานถึงแม้ว่าบักโอทิสจะบอกว่าอย่ามาก็ตามแม่งโคตรจะมึนทั้งคนทั้งหมาในขณะเดียวกันที่ตาแก่อัลเฟรดที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองโคตรจะเฮงซวยเพราะเดินลงมาจากบ้านและเหยียบใส่ขี้ของเจ้าดิกซี่แบบเต็มคาราไมทำให้ตาแก่หงุดหงิดและมาด่าท่านพ่อว่าปล่อยให้หมามาขี้หน้าบ้านของเขาได้ยังไงท่านพ่อบอกว่ามึงเหยียบกับระเบิดแบบไม่ดูตามาตาเรือเองจะมาด่ากันแบบนี้บ่ได้ตาแก่ก็โมโหมากกว่าเดิมแล้วบอกว่าถ้าไอหมาตัวนั้นมันยังไม่รีบออกไปจากที่นี่กูจะแจ้งโรงงานทำลูกชิ้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลูกชิ้นหมาท่านพ่อที่ทนแรงกดดันของตาแก่ไม่ไหวก็เลยโทรไปแจ้งเทศกิจเพื่อให้มาเอาหมาตัวนี้ไปซะความวุ่นวายจะได้จบลงสักทีแต่น้องปอก็ไม่ยอมแล้วร้องโวยวายไม่หยุดไม่หย่อนเพราะมันคือเพื่อนเพียงตัวเดียวที่เธอมีทำให้ท่านพ่อใจอ่อนเขาก็เลยบอกให้เจ้าหน้าที่ปล่อยหมาคืนให้ลูกของเขาเหมือนเดิมแม่งเจ้าหน้าที่ต้องมาเหนื่อยฟรีเฉยเลยแต่ถึงท่านพ่อเลือกที่จะเก็บเจ้าดิกซี่เอาไว้ท่านพ่อก็ต้องหาบ้านใหม่ให้มันตามที่ตาแก่ให้คำขาดซึ่งก็มีเวลาก่อนที่จะหมดหน้าร้อนก็คือถ้าหมดหน้าร้อนนี้เจ้าดิกซี่ยังไม่หายไปมึงก็ขนของออกจากบ้านกูไปได้เลยเออไม่เป็นไรปีนี้ร้อนทั้งปีอ้าวชิบหายแล้ว และอีกสักพักน้องปอก็มาทำงานที่ร้านของบักโอทิสเพื่อหวังที่จะเอาปลอกคอหมาทั้งที่ไอ้บักโอทิสมันก็ไม่ได้รับปากด้วยเลยสักนิดเรียกได้ว่าตีมึนของจริงและพอทำงานเสร็จน้องปอกับเจ้าดิกซี่ก็พากันเลาะไปรอบหมู่บ้านเหมือนเดิมแต่จู่ๆเจ้าดิกซี่ก็ตรงเข้าไปที่ห้องสมุดและเห่าส่งเสียงดังอย่างกับว่าอยากจะเข้าไปอ่านหนังสือน้องปอก็เลยเข้ามาในห้องสมุดเพราะเธอก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้น้องปอมาเจอกับยายแก่ที่ชื่อเฟลลี่ที่ตอนนี้เหมือนจะหวาดกลัวอะไรบางอย่างยายแก่ก็บอกว่าเธอเห็นเงาหมีตะคุ่มตะคุ่มอยู่นอกหน้าต่างแต่มันก็ไม่ใช่หรอกครับเพราะมันคือเงาของเจ้าดิกซี่ที่กำลังสอดรู้สอดเห็นอยู่ข้างนอกไม่ใช่น้องหมีแต่อย่างใดเออกูเป็นหมาอ้าวก็นึกว่าหมีจากนั้นยายแก่ที่โคตรจะเหงาก็เริ่มพูดคุยกับน้องปอเด็กน้อยที่มีเวลาว่างมากกว่าเด็กทั่วไปทำให้ทั้งคู่สนิทกันได้อย่างรวดเร็วน้องปอก็เลยบอกว่าถ้าคุณยายไม่มีเพื่อนคุยเธอกับเจ้าดิกซี่จะแวะมาหาบ่อยๆเพราะดีกว่าไม่มีอะไรทำเออเดี๋ยวจะมาป่วนให้เต็มที่เลยวันต่อมาน้องปอก็มาทำงานที่ร้านตามปกติแต่เธอก็มาเห็นว่าตอนนี้บักโอทิสกำลังนั่งเล่นกีตาร์ให้พวกสัตว์ที่อยู่ในร้านทุกตัวฟังซึ่งพวกสัตว์ก็เหมือนจะชอบใจเพราะว่าบักโอทิสเล่นได้ไพเราะเพราะพริ้งแบบที่น้องปอไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเออยังกับเปิดแผ่นและพอทำงานที่ร้านบักโอทิสเสร็จน้องปอก็รีบกลับมาที่บ้านเนื่องจากพ่อของเธอจะต้องไปเทศเพราะเหมือนวันนี้จะมีงานใหญ่ที่โบสถ์พ่อก็เลยบอกให้มัดเจ้าดิกซี่ไว้ที่บ้านเพราะกลัวว่าจะเข้าไปป่วนโบสถ์จนเละตุ้มเป๊ะตาแก่อัลเฟรดที่มาเห็นก็บอกว่าถ้าหมาตัวนี้ยังเห่าเสียงดังแบบนี้อีกรับรองมันจะได้กินลูกตะกั่วเป็นอาหารแน่ๆน้องปอที่รู้แบบนั้นก็บอกว่ามึงจะมายิงหมาที่กำลังจะไปโบสถ์ไม่ได้มันเป็นแบบนั้นตาแก่งำเงือกเด็ดพ่อก็เลยต้องหอบเจ้าดิกซี่มามัดรอที่นอกโบสถ์เพราะกลัวว่าตาแก่จะทำร้ายเจ้าดิกซี่เหมือนที่พูดเอาไว้จริงๆแต่มันก็ดันกลายเป็นการสร้างความรำคาญให้ท่านพ่อเนื่องจากเจ้าดิกซี่มันหอนโหยหวนอย่างกับว่ามันอยากจะมีส่วนร่วมในการสรรเสริญพระเจ้าเออถ้าไม่ติดว่ากูเป็นหมากูมีซิงเกิลไปแล้วเดี๋ยวพ่อก็เลยทนไม่ไหวแล้วบอกให้น้องปอพามันเข้ามาข้างในเพราะคิดว่าที่มันร้องโหยหวนก็เพราะมันอยากจะมาหาน้องปอแต่พอเข้ามาข้างในเจ้าดิกซี่ก็ดันมาเจอกับหนูบ้านที่มันก็ใช้ชีวิตปกติของมันแต่เจ้าดิกซี่ก็ทนไม่ได้แล้ววิ่งไล่หนูดวงซวยตัวนี้จนทำให้ปั่นป่วนไปทั้งโบสถ์ซะอย่างนั้นแม่งหนักยิ่งกว่าเสียงหอนนอกโบสถ์ซะอีกแต่ก็วุ่นวายได้แค่แป๊บเดียวเจ้าดิกซี่ก็คาบหนูมาให้เด็ดพ่อทำให้เด็ดพ่อและทุกคนหายโกรธเพราะเจ้าดิกซี่มันสามารถจับหนูได้จริงๆอ้าวแล้วกูผิดอะไรเนี่ยพ่อก็เลยเอาเจ้าหนูไปปล่อยนอกโบสถ์เพราะคิดว่าไอ้หนูตัวนี้โง่ทั้งที่น่าจะเอาไปปล่อยให้ไกลกว่านี้เอาวิ่งกลับเข้าโบสถ์แม่งเลยเวลาต่อมาน้องปอก็เลาะไปรอบหมู่บ้านพร้อมกับเจ้าดิกซี่ตามปกติโดยที่มีสองเด็กแสบตัวนี้ตามมากวนประสาทแต่น้องปอก็ไม่ได้สนใจเพราะเป็นธรรมดาที่จะมีเด็กหัวเกรียนเข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับเด็กที่น่ารักน่าชังแบบเธอเออก็คนมันสวยเลือกได้แต่จู่ๆเจ้าดิกซี่ก็วิ่งเข้ามาในป่าไอเด็กสองแสบก็เลยบอกว่าตรงนั้นมันบ้านของแม่มดอย่าเข้าไปนะไม่งั้นจะโดนจับแดกแต่น้องปอก็ไม่สนใจแล้ววิ่งเข้าไปตามหาเจ้าดิกซี่ซึ่งมันก็ทำให้เธอมาเจอกับยายป้าคนนี้เธอมีชื่อว่ากอเลียซึ่งกอเลียก็ไม่เหมือนกับคนทั่วไปเพราะเธอมีปัญหาด้านสายตาที่ไม่ถึงกับตาบอดแต่อีกนิดนึงถึงจะบอดเออยังพอมองเห็นติดๆและที่ไอ้สองตัวแสบบอกว่ากอเลียเป็นแม่มดมันก็ไม่เป็นความจริงเลยสักนิดเออพูดอย่างกับว่าเป็นกันง่ายๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับน้องปอที่รู้ว่ากอเลียไม่ใช่แม่มดก็พานคุยกันอย่างกับว่าทั้งชีวิตไม่เคยพูดกับใครมาก่อนแม่งวันๆหาแต่ที่ระบาย และในคืนนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักแถมยังมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างต่อเนื่องซึ่งมันก็ทำให้เจ้าดิกซี่สติแตกแล้ววิ่งไปทั่วบ้านเพราะกลัวเสียงฟ้าร้องท่านพ่อกับน้องปอก็เลยมานั่งหลบทางเพื่อให้เจ้าดิกซี่วิ่งทำลายข้าวของทั้งที่น่าจะจับมันล็อกเอาไว้แต่ไม่ทำเออกว่าฝนจะหยุดบ้านมึงพังพอดีและพอฟ้าฝนสงบน้องปอก็ยังจะมาตือท่านพ่อให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ของเธอให้ฟังหน่อยเพราะตั้งแต่ที่แม่หายตัวไปจากบ้านพ่อก็ไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับแม่เลยสักคำเออแม่กูเป็นตัวอะไรวะพ่อที่พยายามปฏิเสธมาทุกรอบก็เลยเล่าความจริงให้น้องปอฟังว่าที่แม่ของเธอหนีไปก็เพราะว่าไม่อยากจะมีผัวที่มีอาชีพเป็นบาทหลวงทั้งที่ความจริงเด็ดพ่อก็เป็นบาทหลวงก่อนที่จะแต่งงานเออมันก็เป็นแค่ข้ออ้างแต่ถึงน้องปอจะรู้ความจริงเธอก็ยังค้างคาใจและอยากจะรู้เรื่องแม่ให้มากกว่านี้เออคนเรานี่ก็แปลกเนาะอยากจะรู้จักคนที่ทิ้งตัวเองไปทั้งที่คนเลี้ยงดูมาก็อยู่ข้างๆมึงกลับมองข้ามเขาไปซะอย่างนั้นวันต่อมาน้องปอก็มาที่ร้านของบาโอทิสตามปกติแต่ก็ได้มาเจอกับตำรวจคนนี้ที่กำลังพูดจาไม่ดีกับบาโอทิสเนื่องจากบาโอทิสเคยเข้าคุกในคดีชกตำรวจกวนตีนตำรวจคนนี้ก็เลยมาหาเรื่องเลยอยากจะให้บาโอทิสสติแตกเหมือนเดิมเออมันจะได้เข้าคุกอีกรอบตำรวจคนตีก็เลยพาน้องปอออกมาคุยแล้วบอกว่าจะเข้าไปใกล้บาโอทิสเพราะมันเคยเข้าคุกมาก่อนแต่ก็ยังไม่ทันได้คุยอะไรมากจู่ๆเจ้าแก่ตัวนี้ก็ออกมาจากร้านและใช้หัวพุ่งชนรถตำรวจไม่หยุดแถมเจ้าห่านตัวนี้ก็ตามมาสมทบและทำการกัดตูดตำรวจสุดกวนตีนจนมันต้องร้องหาแม่แต่มันก็ยังไม่หนำใจเพราะเจ้าห่านก็ตามขึ้นไปบนรถและจิกกัดตำรวจกวนตีนแบบไม่หยุดไม่หย่อนห่านแม่งโคตรโหดจากนั้นน้องปอก็มาหาป้ากอเลียและเล่าเรื่องของบาโอทิสให้ป้าฟังว่าบาโอทิสเคยเป็นคนคุกและอาจจะเป็นคนไม่ดีเหมือนที่ตำรวจคนนั้นบอกป้ากอเลียก็เลยพาน้องปอมาที่ต้นไม้หลังบ้านและบอกว่าที่ห้อยต้องแต่งอยู่นี่คือจำนวนขวดเหล้าที่เธอกินไปทั้งชีวิตแค่เฉพาะที่เก็บได้แม่งโคตรเยอะแต่การที่ยายป้าโกงมาหนักถึงขนาดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะเป็นคนเลวเพราะสิ่งที่มนุษย์ทุกคนทำทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเรียนรู้จงคิดได้เองว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำเอออย่าเพิ่งตัดสินใครจากสิ่งที่ได้ยินมาน้องปอก็ไม่หยุดพักสมองแล้วมานั่งเมาท์มอยกับยายแก่เฟรนดี้ในห้องสมุดต่อซึ่งวันนี้ยายแก่ก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงงานผลิตลูกอมที่ทำมาจากทหารผ่านศึกคนหนึ่งผู้ซึ่งสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรเขาก็เลยทำการผลิตลูกอมที่มีรสหวานปนเศร้ายังบอกไม่ถูกแต่ตอนนี้โรงงานก็ถูกปิดเพราะเจ้าของโรงงานตายหาไปนานแล้วยายแก่ก็เลยเอาลูกอมที่เก็บมานานให้กับน้องปอได้ชิมซึ่งมันก็ทำให้น้องปอและแม่หนูน้อยคนนี้ต้องเศร้าเพราะรสชาติมันแปลกประหลาดอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนยายแก่ที่เบื่อจะกินลูกอมนี้แล้วก็เลยยกลูกอมทั้งกระปุกให้กับน้องปอเออเอาไปเถอะมันบ่แซบน้องปอก็เลยเอามาให้บาโอทิสชิมซึ่งมันก็ทำให้บาโอทิสคายออกมาเพราะลูกอมมันทำให้เขานึกถึงตอนที่อยู่ในเรือนจำบาโอทิสก็เลยเล่าเรื่องที่เขากระทืบตำรวจกวนตีนให้น้องปอฟังและบอกว่าจะไม่กลับเข้าไปข้างในอีกแล้วเออถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมาน้องปอที่รู้ความจริงก็โล่งใจที่ข้อหาของบาโอทิสมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เธอคิดเอาไว้เออแค่กระทืบตำรวจกวนตีนเวลาต่อมาน้องปอก็จะหาทางเอาลูกอมมาแจกให้กับไอเด็กเกเรพวกนี้ที่กำลังเล่นเบสบอลกันอย่างเพลิดเพลินแต่เจ้าดิกซี่ก็อดใจไม่ได้มันก็เลยเข้าไปแย่งบอลจากแก๊งเด็กหัวเกรียนเด็กๆพวกนี้ก็พากันวิ่งไล่เจ้าดิกซี่จนมั่วไอตัวไอลุงตุงนังกันไปหมดแต่จู่ๆตำรวจกวนตีนก็โผล่มาและตะโกนถามว่าทำอะไรกันนี้ซึ่งเจ้าดิกซี่ที่เหมือนจะไม่ชอบตำรวจก็เลยวิ่งเข้าไปกัดตัวตำรวจจนทำให้กางเกงของมันต้องหลุดออกมาแบบนี้แม่งใส่บ็อกเซอร์สีแดงซะด้วยไอ้ตำรวจคนนี้ก็เลยต้องขับรถหนีเพราะอับอายขายขี้หน้าประชาชีที่ต้องมาโดนหมากัดตูดจนทำให้เห็นบ็อกเซอร์สีแดงแรงฤทธิ์เออใครมันจะไปทนได้ เวลาต่อมาน้องปอก็มางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับท่านพ่อเพื่อจะบีบคั้นท่านพ่อเกี่ยวกับเรื่องของเด็ดแม่อีกแล้วท่านพ่อที่เหลือจะทนก็เลยตัดสินใจที่จะเล่าความจริงที่จริงกว่าเดิมว่าเด็ดแม่ของมึงเป็นคนติดการกรึบว่างเมื่อไหร่เป็นยกแก้ววันละสองสามลังก็เอาแม่มึงไม่ลงเออคอโคตรแข็งซึ่งมันก็ทำให้น้องปอเข้าใจท่านพ่อและคิดว่าถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะทรมานกับการเป็นโรคตับแข็งหรือมือสั่นสิบริกเตอร์เมื่อตอนที่ไม่ได้กรึบเออตายตายไปซะแม่จะได้ไม่ต้องทรมานแต่การที่น้องปอได้รับรู้เรื่องราวของคนในหมู่บ้านมันก็ทำให้เธอตกผลึกว่าปัญหาของคนในหมู่บ้านนี้ก็คือทุกคนมัวแต่ห่วงเรื่องของตัวเองจนลืมที่จะแชร์ความสุขให้กันน้องปอก็เลยบอกกับป้ากอเลียว่าเธอจะขอจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านของยายป้ากอเลียจะได้ไหมยายป้ากอเลียก็เหมือนจะไม่อยากเหนื่อยแต่ก็ต้องบอกว่าโอเคเพราะเธอก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันเออคิดซะว่าได้ออกกำลังกายจากนั้นน้องปอก็ทำการจัดเตรียมงานและแจกบัตรเชิญให้กับผู้คนที่เธอพอจะรู้จักรวมทั้งตาแก่อัลเฟรดที่เกิดมายังไม่เคยได้รับบัตรเชิญงานปาร์ตี้มาก่อนทำให้ตาแก่ซาบซึ้งและบอกว่าเดี๋ยวนี้เจ้าดิกซี่มันไม่ค่อยเห่าหอนเหมือนกับตอนที่น้องปอเอามาเลี้ยงใหม่ๆซึ่งมันก็เหมือนกับว่าตาแก่จะใจอ่อนที่จะให้น้องปอเลี้ยงเจ้าดิกซี่ได้ทั้งที่ตอนแรกโคตรจะเกลียดหมาเออดูไปดูมามันก็น่ารักดีแล้วพอถึงเวลาของการปาร์ตี้คนที่ได้รับบัตรเชิญก็ทยอยมากันจนครบเหลือก็เพียงเด็กพ่อของน้องปอที่ไม่โผล่หน้าโผล่ตามมาสักทีทุกคนก็เลยไม่รอเพราะกลัวว่าอาหารจะหมดเนื่องจากเจ้าดิกซี่มันปีนโต๊ะขึ้นไปกินจนแทบจะไม่เหลืออะไรให้กินอยู่แล้วเอออยากช้าเองช่วยไม่ได้แต่ก็ยังไม่ทันได้เริ่มกินจู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักทุกคนก็เลยต้องช่วยกันยกอาหารเข้ามาด้านในแต่เจ้าดิกซี่ก็หายไปเพราะตกใจเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเหมือนเดิมน้องปอก็เลยวิ่งออกไปตามหาเจ้าดิกซี่แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเธอก็เลยกลับมาที่บ้านและบอกท่านพ่อว่าเจ้าดิกซี่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ท่านพ่อก็เลยช่วยออกตามหาแต่ก็หาไม่เจอเหมือนเดิมพ่อก็เลยชวนน้องปอกลับบ้านเพราะหามาทั้งคืนจนเมื่อยไปหมดแล้วแต่มันก็ทำให้น้องปอปรี๊แตกและด่าว่าท่านพ่อว่าเป็นคนไม่มีความพยายามจนทำให้เด็กแม่ต้องทิ้งเธอไปท่านพ่อก็เลยไม่ทนแล้วบอกว่าใครจะไปเลี้ยงแม่มึงไหวเกริบวันละสี่ห้าลังสักขนาดนั้นเออถ้ามันยังอยู่มึงอดตายไปนานแล้วน้องปอก็เลยเข้าใจและคิดว่าจะไม่พูดเรื่องแม่อีกเพราะเด็กแม่เป็นขี้เหล้าหลวงของจริงท่านพ่อก็เลยพาน้องปอมาที่งานปาร์ตี้เพราะทุกคนก็พากันวุ่นวายจนไม่ได้หลับได้นอนกันทุกคนบางโอที่ก็เลยเล่นกีตาร์เพื่อที่จะทำให้ทุกคนสบายใจแต่ก็เล่นได้แค่แป๊บเดียวเจ้าดิกซี่มันก็โผล่มาน้องปอก็รีบเข้ามาสวมกอดเพราะคิดว่าจะไม่ได้เจอเจ้าหมาตัวป่วนอีกต่อไปแล้วทุกคนก็เลยพาฉลองปาร์ตี้ด้วยความสนุกสนานทั้งที่ความจริงโคตรจะง่วงไม่ต้องหลับต้องนอนกันละคืนนี้แม่งเสียอย่างเดียวหนังเรื่องนี้ไม่มีสแวักแก๊กเออเสียเวลาดูจริงๆแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ